สวัสดีค่ะ วันนี้บินจะมารีวิว item ที่ช่วยดับร้อนกันช่วงนี้นะคะ ก็คือประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่มี สาม ฤดูใช่ไหมก็คืออากาศร้อน ร้อนมากแล้วก็ร้อนโคตรๆเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องมี item ที่จะช่วยดับร้อนนะคะสำหรับสายแคมป์ทุกคนปินก็อยากจะเที่ยวทุกฤดูเลยนะ ก็เลยพยายามหา item ที่จะช่วยดับร้อนมาแนะนำให้ทุกคนกัน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเป็นตัวแอร์ของ JPX นะคะ ถามว่าทำไมต้องใช้ เจ็ดพัน BTU ใช่ไหมก็คือเอาที่แบบว่ามันเหมาะกับการใช้งานของปิ้นดีกว่า เจ็ดพัน BTU ถ้าเราใช้เต็นท์ flex โบเนี่ยก็คือแบบว่าจ่ายความเย็นได้กำลังดีนะคะ ถึงเราจะใช้ rooftop หรือว่าเป็นเต็นท์เล็กอะไร อันนี้ก็แบบว่าเอาอยู่เลย แล้วก็ของเราอ่ะใช้เป็นรถเล็กนะ เป็น eco car เวลาขนย้ายอะไรเนี่ยมันก็แบบขนสะดวก ปิ้นเป็นผู้หญิงก็ยังยกได้เลย ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็อาจจะกินที่นะคะ แบบขนของแคมป์ไปได้ไม่เยอะ ถ้าตัวเล็กกว่านี้มันก็อาจจะแบบว่าให้ความเย็นได้ไม่เพียงพอกับการใช้งานของเรา ตัวนี้นะคะเราเคยใช้กับเต็นท์หลังคามาแล้ว ก็คือเราจะเอาแอร์ไว้นอกเต็นท์ใช่ไหมแล้วก็ต่อท่อลมเย็นเนี่ยเข้าไปข้างใน เดี๋ยวปิ้นจะเริ่มสาธิตจากการเอาแอร์ไว้ข้างนอกก่อน แล้วก็ต่อท่อลมเย็นเข้าไปนะ มันก็จะคล้ายๆกับการที่เราเอาไปใช้กับเต็นท์หลังคานั่นแหละ มันต่อยังไงเนี่ยเดี๋ยวปิ้นจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวเรามาแนะนำฝั่งลมเย็นกันก่อนดีกว่านะคะ ฝั่งลมเย็นสังเกตง่ายๆ คือฝั่งที่มีตัวใบพัดกระจายแรงลมแบบนี้นะ แล้วก็หน้ากากเขาสามารถถอดได้นะ ถอดได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย เราต้องเอาตัวท่อเนี่ยมาต่อตรงลมเย็น เพื่อที่จะได้เป่าลมเย็นเข้าไปในเต็นท์นะคะ แต่ว่าเราต้องใส่เป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะ เข้าไป เพื่อที่เราจะได้ต่อท่อได้ แต่ต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าไอตัวใบพัดเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงแบบนี้ ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะหัก เราก็ต่อท่อไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลมเย็นเนี่ยม้วนเข้าไปไว้ในเต็นท์เลย อันนี้สาธิตให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวพอจริงๆอ่ะบินจะกลับด้านอีกทีนึง แต่ว่านะคะแอร์ของ JPX อย่างที่บอกไปว่าเขาเด่นเรื่องแอร์สองท่อใช่ไหม นี่ไงมีอีกท่อนึงนะคะ เพื่อที่จะมาต่อข้างบนนี้นะ แล้วก็ เอาปากของเขาเนี่ยเข้าไปเสียบในเต็นท์อีกทีนึง เขาก็จะทำหน้าที่นะคะ ดูดอากาศจากในเต็นท์เนี่ยเพื่อที่จะมาเป่า ลมเย็นเข้าไปในเต็นท์อีกทีนึงเหมือนแบบว่าดูดความเย็นเพื่อมาทำความเย็นนะ มันจะเป็นอากาศที่แบบว่า หมุนเวียนอยู่ตรงนี้ เราจะได้ไม่เสียความเย็นไป จะทำให้แบบว่าข้างในก็จะฉ่ำๆชื่นใจมากขึ้นนะ หนึ่ง สอง ฮึบ มาถึงฝั่งลมร้อนกันบ้างนะคะ ก็คือเขาจะไม่มีใบพัดกระจายแรงลมแบบเมื่อกี้นะ แต่ว่าเป็นท่อแบบโบ๋ๆเข้าไปเพื่อที่จะแบบว่าเวลาเราขนย้ายอย่างนี้ใช่ไหมเราจะเก็บท่อเข้าไปในนี้ได้เลย อันนี้ประกอบสำหรับเต็นท์อยู่ข้างนอกนะ เราจะใส่หน้ากากอันไหนก็ได้ จะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ปิ้นขอเลือกเป็นแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ากันอะไรมันหล่นเข้าไปนะคะ หรือถ้าใครที่แบบว่าอยากโยงท่อไปไกลๆนะ ก็สามารถต่อเป็นอันนี้ได้ แล้วก็เอาท่อมาใส่ เพราะถ้าแบบว่าแอร์มันอยู่หน้าเต็นท์ถูกไหม เราอะเปิดแอร์ด้านใน ถ้าแบบว่ามีใครนั่งอยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนลมร้อนเป่าได้นะ ก็ ต่อเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นสาธิตให้ดูก่อนใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะคะเป็นท่อที่สองที่เราบอก ก็เราต้องมาต่อท่อตรงนี้ ด้านบนนะ กรึบแล้วก็ลากโยงท่อเข้าไปในเต็นท์นะคะ แล้วเราก็เอาปลายท่อของสองอันนี้นะคะ สอดเข้าไปในเต็นท์ได้เลย เวลาเราต่อท่อแอร์เข้าไปในเต็นท์ใช่ไหมมันก็จะเป็นระบบปิดไอ้ตรงนี้นะคะที่เป็นท่อระบายเนี่ยเราก็จะปิดไว้แบบนี้ เราจะเปิดก็ต่อเมื่อแอร์ตัวนี้นะคะ เข้าไปอยู่ในเต็นท์เดี๋ยวไว้ค่อยอธิบายกันอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นรอบที่แอร์อยู่ข้างนอกก่อน ปิดซิปไปเลย เท่านี้นะคะเราก็สามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราจะมา test อุณหภูมิด้านนอกกับด้านในกันนะคะปินจะเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ยมันมีสายที่เอาไว้เชื่อมแบบว่า ต่ออุณหภูมิด้านนอกแล้วก็ในเต็นท์ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่า อุณหภูมิด้านนอกกับด้านในเนี่ยมันจะต่างกันยังไง เต็นท์ตัวนี้นะคะอาจจะแบบว่าเก็บความเย็นได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเป็น shelter รูมันจะค่อนข้างเยอะเราต้องหาอะไรมาอุดนะ ถ้าจะใช้แอร์ด้วยอ่ะปินก็จะหาแบบพวกกระเป๋าเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาอุดตามร่องไว้นะคะ ไม่ให้แอร์มันรั่วออกไป และนี่ก็คืออุณหภูมิภายในเต็นท์นะคะ นี่ในเต็นท์ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด องศา แล้วก็ด้านนอกนะคะ สามสิบสองจุดหก และ สามสิบสองจุดหก องศา ถ้า
แดดมัน fade ไง center มันอยู่มันโดนแดด
อืม แล้วเต็นท์เราอ่ะเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ใช่ไหม ถ้าเต็นท์ใหญ่ขนาดนี้จริงๆอ่ะต้องใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU แต่ว่าก็คือถ้าใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU เนี่ยคือลานกางเต็นท์ไม่ให้เอาเข้านะคะ กินไฟเกินไป ก็นี่นะคะ ถ้าใช้เต็นท์เล็กลงมาเนี่ย อุณหภูมิก็จะทำความเย็นได้เร็วขึ้น นี่เราเปิดแค่ ยี่สิบห้า องศาเองนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาแอร์มาไว้ในเต็นท์บ้างนะคะ พิงก็จะสลับท่อแล้วก็อธิบายใหม่ เมื่อกี้เราก็อธิบายในการเอาตัวแอร์เนี่ยเอาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็วิธีต่อท่อเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาแอร์ไว้ด้านในแล้วก็ต่อท่อออกมาข้างนอกบ้าง เดี๋ยวต้องถอดปลั๊กก่อน แล้วก็เอาท่อออกนะคะ สลับด้านกัน นี้สลับข้างกลับแบบนี้ ชึบ ชึบ พอกลับด้านนะคะ เอาตัวแอร์ไปไว้ด้านในเนี่ย ฝั่งนี้ก็ต้องถอดออกแบบนี้ เพื่อที่เขาจะได้ดูดอากาศความเย็นจากด้านในอ่ะเข้าไป แล้วก็ทำความเย็นให้เราอีกทีหนึ่ง นี่บินก็ทำการเอาแอร์มาไว้ด้านในแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องต่อก็คือ ปล่อยอากาศร้อนออกไป แล้วก็ดูดอากาศจากข้างนอกนะ ทางช่องนี้ นี้เราก็ใส่เข้าไปเลย ชึบชึบ อืม ออกไป แล้วก็ต่อท่อลมเย็นนะคะ เอาเข้าไปแบบนี้เลย อันนี้คือ trick นะคะ ท่อลมร้อนเนี่ยอย่าเอาแบบว่าให้มันนอนไปกับพื้นนะ เพราะว่าลมร้อนที่ปล่อยออกมาเนี่ยอาจจะทำให้หญ้าตายได้นะคะ เราสามารถกระดกท่อขึ้นมาแบบนี้ได้นะ ส่วนท่อลมที่แบบว่าดูดอากาศจากข้างนอก ปิ๊งก็จะกระดกขึ้นเหมือนกัน กันตัวอะไรมันเข้าไปด้วยแหละ ก็เลยแบบกระดกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าอากาศด้านนอกกับด้านในเนี่ยอุณหภูมิมันจะต่างกันขนาดไหน ในรูปแบบของการเอาแอร์ไว้ในเต็นท์นะคะ เราก็จะเอาด้านที่มีตัวกระจายความเย็นนะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เราก็เปิด เอ๊ะจริงๆเขามีรีโมทให้ แต่ปิ๊นไม่ได้เอาออกไปเมื่อกี้ก็เลยใช้กดปุ่มเอาแต่ว่าด้านในมีรีโมทนะคะ ก็เลยกดรีโมทให้ดู อุณหภูมิด้านนอกตอนนี้นะ สามสิบหก องศาจุดห้าด้านใน สามสิบสี่จุดหนึ่ง เดี๋ยวรอความเย็นมันลงอีกนิดนึงนะคะ ฮ่าเย็น การเอาแอร์ไว้ด้านนอกหรือด้านในเต็นท์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหน อย่างถ้าเต็นท์กว้างมีพื้นที่เยอะก็เอาแอร์ไว้ข้างในก็ดีเหมือนกันนะคะ เวลาแบบเราหันด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สะดวกกว่า แล้วถ้าแบบใช้เต็นท์เล็กอย่างเงี้ยก็เอาแอร์ไว้ข้างนอกแล้วต่อท่อเย็นเข้ามาข้างในก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ตอนนี้ด้านนอก สามสิบหกจุดเจ็ด องศานะคะ เต็นท์เรามืดเหมือนอยู่กลางคืนเลยนะ เมื่อเช้าก็ตื่นสายเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยว่ากี่โมงแล้วเราเปิดแอร์ไปด้วยไง แล้วก็ปิดเต็นท์หมดเลย นอนสบายเลยอ่ะโอ้ดูอุณหภูมิตอนนี้นะคะ ยี่สิบหก องศาภายในเต็นท์นะ เย็นไม่เย็นนี่ลองดูปิ้นเมื่อกี้ก็ได้ เป็นหลักฐานได้เลยนะ ยังมึนอยู่เลยเนี่ย หลับไปโหย หลับไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งเอาแอร์ไว้ด้านในแล้วก็ด้านนอกประกอบอะไรประมาณนี้ ก็มีไว้อะอุ่นใจแต่เย็นกายไง สรุปการใช้งานของ แอร์ JPX นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยเราใช้แอร์ขนาด เจ็ดพัน BTU ใช่ไหม ถือว่าก็ตอบโจทย์กับการใช้งานอยู่นะ ขนาดที่เราอะใช้เต็นท์ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เต็นท์ของเรานะคะไม่ได้เหมาะกับการใช้แอร์เลย มีช่องว่างพื้นค่อนข้างเยอะนะ เราก็เอากระเป๋าเอาผ้าอะไรเงี้ยไปปิดตามรูไว้ ก็ยังทำความเย็นได้นะคะ เมื่อคืนปิ๊นก็ยังนอนหนาวอยู่เลย หนาวแบบว่าห่มผ้าก็เอาไม่อยู่นะ เพราะว่าปิ๊นนอน cot ใช่ไหม แล้วแอร์มันเป่ามาทางเรา ความเย็นมันก็ขึ้นมากับผ้าไง กับผ้า cot ก็โห หนาวมาก แล้วก็สิ่งที่ทำให้ปิ๊นชอบของ แอร์ JPX คือ ดีไซน์นะคะ ดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็มีระบบสองท่อที่แบบว่าเราจะเอาแอร์ไว้นอกหรือข้างในเต็นท์ก็ได้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทำไมปิ้นถึงชอบ JPX ก็คือปิ้นเคยใช้แอร์ของแบรนด์อื่นมาแล้ว ก็รู้สึกว่าของ JPX เนี่ยตอบโจทย์กับการใช้งานแบบสายแคมปิ้งอย่างเรามากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอร์ที่จะเอาไว้ใช้ออกแคมป์ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ ก็ติดต่อเข้าไปที่เพจของ JPX Thailand นะคะ ที่หนึ่งเรื่องแอร์เคลื่อนที่ เดี๋ยวปิ้นจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ปิ้นต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ของแล้วก็ออกเดินทางต่อแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย